เอาละครับ สวัสดีครับ <laughs> เหมือนเดิมอีกแล้วครับ พบกับนายแทน ในช่วงนายแทนชวนทำอาหารกินนะครับ ก็คือมื้อเย็นเนี่ยครับ เลิกงานก็ต้องทำกับข้าวกิน เพราะ ชอบทำกินเอง แล้วก็ถ่ายคลิป เพื่อได้แชร์ความบันเทิงด้านอาหารให้กับทุกคนได้ชมนะครับ ชอบไม่ชอบก็ว่ากันเนาะ น้ำมันพืชที่เป็นขวดแบบนี้ครับ พอมันเหลือก้นขวดแบบนี้นะ วิธีจะใช้ น้ำมันพืชของให้หมดขวดสไตล์ของผมก็คือ การตัด ก้นขวด แล้วก็เท ทีนี้ฮะ ไม่เหลือน้ำมันสักหยด <laughs> ไม่ได้งกนะ <laughs> แต่เราก็ต้องใช้มันให้คุ้มอะฮะ <laughs> ซื้อมาแล้วนี่ วันนี้ผมยังไม่ได้บอกเลยครับว่าเมนูที่ผมจะทำกินวันนี้ มันแสนง่ายยังไง ก็คือวันนี้ผมจะทำผัดกะเพราเหมือนเดิมเลยครับ จะเป็นผัดกะเพรา สามแม่ครัว เพราะว่าได้มาเยอะมากครับ จากการ ไป งานลอยกระทง แล้วไป สอยดาวที่วัดบึงบัวนะครับ ไม่ได้รางวัลใหญ่เลย <laughs> ได้ปลากระป๋องเพียบเลย พริก อันนี้พริกกับกระเทียมนะครับ เราทีนี้ก็ผัด สองสิ่งให้หอมก่อนนะฮะ ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมก่อน ไม่งั้นเดี๋ยว มันจะเหม็นเขียว เนี่ยครับ ถ้าจามแบบนี้ใช้ได้แล้ว ผมเบาไฟก่อนนะครับ ทีนี้ก็ ใส่ปลากระป๋อง ตราสามแม่ครัว พร้อมซอสของเขาเลยนะฮะ โอ้โห ของกระป๋องเยอะมาก จะกินยังไงเหลือเนี่ย นี่เปิดไฟนะครับ ให้เขาเดือด ผัดกะเพราปลากระป๋องเนี่ย ผมกินตั้งแต่เด็กเลยฮะไม่เคยเบื่อเลย แล้ววันนี้จะไม่ใส่น้ำล้างครกนะครับ เพราะว่าเรามีน้ำซอสที่เยอะอยู่แล้ว นะครับ เอาไว้คลุกข้าวกิน แล้วทีนี้เนื่องจากที่ผม เนื่องจากปลากระป๋องนั้นมันสุกอยู่แล้ว ก็จะปรุงรสเลยแล้วกันสไตล์ผมนะครับ เมนูแสนง่ายของผม อุ๊ย <laughs> ใครทักมา เริ่มต้นที่นี่อีกแล้วฮะ นิดเดียว ครึ่งช้อน แล้วก็ตามด้วย น้ำปลาแท้ตาชูตาช่าง จบกระบวนการ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากัน หอมมาก น้ำปลา เค็ม ว้าว เผ็ดพอดี นัว ผมไม่ตัดหวานนะครับ เพราะผมไม่ชอบรสหวาน ตามด้วยใบกะเพรา จบข่าวปิดไฟ สะดวกรวดเร็วไว <laughs> เหมาะกับชีวิตเร่งรีบ หรือไม่ก็ตอนที่หิวจัดๆ <laughs> จริงๆกะเพราเหลือน้อยฮะ หมดแล้ว แล้วก็เลือกมาใช้ได้แค่นี้ เพราะว่าบางส่วนก็ เน่าไปแล้ว จัดจาน เอาละครับ หิว เมนูที่แสนง่ายที่ใครๆก็ทำได้ ใครมีเวลาว่างก็อย่าลืมเมนูนี้นะครับ สะดวกรวดเร็ว โอ้โห หอม เอาล่ะ ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับผม เสร็จแล้วครับเมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ ผัดกะเพราสามแม่ครัว <laughs> วิธีการทำก็ง่ายๆ ที่เหลือในกระทะเนี่ยครับ ผมไม่ทิ้งนะ เดี๋ยวผมจะเอาข้าวเย็นมาคลุก <laughs> งั้น วันนี้ รวดเดียวรวดเร็วดีครับ งั้นขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ